สวัสดีครับสำหรับวันนี้ เรามาดูไพ่ทำนายเดือนพฤศจิกายนสำหรับชาวลัคนาราศีตุล เป็นยังไงกันบ้างนะครับตั้งจิตอธิษฐานถึงแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น ในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ เรามาเสี่ยงทายให้กับชาวตุล จับไพ่กัน5ใบนะครับ สำหรับชาวตุลนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยสถานะไพ่ต่างๆเกิดขึ้นมาเนี่ย โอ้มีพลังงานไพ่เมเจอร์ถึง2ใบนะฮะมาดูกันแต่ละใบก่อนนะครับใบที่1ครับได้ไพ่10เหรียญนะฮะใบที่2ได้ไพ่อัศวินดาบ ใบที่3ได้ไพ่ The Hermit ใบที่4ได้ไพ่3ดาบ ใบที่5ได้ The Devil นะครับ สถานการณ์ของชาวตุลเนี่ย <laughs> คือปกติแล้วเนี่ยการทำนายของเราเน้นเรื่องของการงานการเงินนะแต่มันมีเรื่องความสัมพันธ์มาด้วยนะฮะเดี๋ยวก็ทายเพิ่มแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยชาวตุลนะครับมีแนวโน้มอย่างมากที่จะได้ในเรื่องของการจัดการเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองหรือว่า สินทรัพย์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งการจัดการทรัพย์สินเหล่านี้ จะมีเรื่องที่ปุบปับนะครับกระทันหันนะว่าชาวตุลเนี่ยจะได้ มีเรื่องนะครับกระทันหันปัจจุบันทันด่วน ซึ่งสถานการณ์เหล่านี้นะครับ มันจะมาเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งอาจจะเป็นคนที่เรานับถือนะฮะโดยเฉพาะชาวตุลเนี่ยที่ ต้องดูแลผู้หลักผู้ใหญ่หรือได้ทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้สูงอายุเนี่ยมีแนวโน้มสูงที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับ เงินทองทรัพย์สินนะเป็นไปได้ทั้งการได้มาซึ่งทรัพย์สินแล้วก็การเสียทรัพย์สินนะครับขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนนะครับแล้วก็สถานการณ์นะฮะในกรณีที่ได้นะครับก็เรียนตามตรงว่าอาจจะได้เป็นในเรื่องของ เสน่หานะครับได้รับโดยเสน่หาหรือว่าอาจจะได้รับในเรื่องของ มรดกนะครับมรดกก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของทรัพย์สินก็ได้เงินทองก็ได้นะครับส่วนเรื่องของการงานเนี่ยมีแนวโน้มอีกอย่างหนึ่งก็คือชาวตุลเนี่ยจะได้รับ โอกาส ในการทำงานจากการฝากฝังของผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำมาให้นะครับ มีไพ่ The Hermit ขึ้นมาเนี่ย อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือ คนสูงอายุที่พวกเรา ไม่ค่อยได้ไปพบเจอท่านนะฮะฉะนั้นเนี่ยชาวตุลครับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนคุ้นเคยบางคนเนี่ยเขาเป็นผู้มีความรู้มีความสามารถเนี่ย ก็ลองไปหาโอกาสไปปรึกษาไปเยี่ยมเยียนนะครับไปพูดคุยเพื่อขอคำแนะนำต่างๆ โอกาสดีอาจจะเกิดขึ้นจากการได้รับคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือการเข้าหาผู้ใหญ่นะฮะแต่ไพ่ The Hermit เนี่ย พร้อมกับไพ่อัศวินดาบเนี่ยหมายถึงการ เดินทางไกลไปหาโดยปัจจุบันทันด่วนนะครับอาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วยหรืออยากจะไปเยี่ยมเยียนหรือมีโอกาสดีคือไปแถวนั้นพอดีอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ลักษณะของผู้ใหญ่ก็มักจะเป็นคนที่ สงบนะครับไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใครนะครับเพราะ The Hermit เป็นไพ่ของการเก็บเนื้อเก็บตัวนะ ทีนี้ กลับกันนะครับชาวตุลที่คาดหวังหรือได้รับการสนับสนุนเนี่ยจาก การที่มีผลประโยชน์แลกเปลี่ยนกันเช่นคุณไปเจรจาไปติดต่อพูดตรงๆนะครับมีการ เจรจาใต้โต๊ะหรือติดต่ออะไรที่มัน เรียกว่าเป็นช่องทางที่มันไม่ถูกต้องหรือซิกแซกตรงนี้นะครับก็ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าชาวตุลเนี่ยมีไพ่สามดาบนะผมทายว่าชาวตุลเนี่ยถ้ามีการวิ่งเต้นการสนับสนุนในเรื่องของอาชีพการงานต่างๆที่ ไม่ เรียกว่าไงเดีย ออกสีเทาๆนิดนึงนะครับไม่โปร่งใส มีนอกมีในนะครับหรือการวิ่งเต้น อะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่ถูกตามกระบวนการนะครับมีแนวโน้มที่จะถูกหลอกนะฮะเช่นสมมุตินะคุณไป สมัครงานแล้วบอกว่าตำแหน่งงานเนี้ยจะต้องวิ่งเต้นให้จ่ายเงินเท่านั้นเท่านี้หรือให้สิ่งของอามิสสินจ้างอะไรพวกนี้เนี่ยมีโอกาสที่เราจะเสียทรัพย์เปล่าๆนะมีไพ่ของความผิดหวังเกิดขึ้นนะครับก็คือไพ่3ดาบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยมีโอกาสที่จะผิดหวังในกรณีที่เราเนี่ย ใช้เรื่องของเส้นสายนะครับ มันคนละอย่างนะครับกับการที่เราไปปรึกษาหาคำแนะนำนะกับวิ่งเต้นเส้นสายโดยใช้เงินทองหรือทรัพย์สินที่เป็นอามิสสินจ้างนะครับอันนี้ก็มีทางสองทางให้เลือกชัดเจนเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าชาวตุลจะไปในเส้นทางไหนนะครับนี่ก็แนะนำนะ ถ้าเป็นทางสายสีเทากับสายสีขาวก็คงแนะนำว่าไปทางสายสีขาวนะครับ อีกเรื่องนึงก็จะแนะนำชาวตุลนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ในเดือนนี้ค่อนข้างชัดเจนว่า ความสัมพันธ์ของชาวตุลเนี่ยถ้า ชาวตุลที่มาฟังคลิปนี้นะครับ ในเรื่องของการงานผมขอเน้นเรื่องของการงานนะครับ ถ้า คุณต้องการผูกมัดใครให้อยู่กับคุณสมมุติว่าคุณเป็นเจ้านายเนี่ยแล้วคุณต้องการผูกมัดเฮ้ยคนเนี้ยทำงานดีเป็นลูกน้องเราลูกทีมเราดีเนี่ยแล้วคุณพยายามที่จะ เกลี้ยกล่อมหรือ พยายามทำให้เขาทำงานอยู่กับเราต่อโดยที่ ไม่มีผลตอบแทนที่ชัดเจนไม่มีผลประโยชน์ที่พูดคุยเจรจาตกลงกัน อย่างชัดเจนอย่างเป็นธรรมนะ ถ้าคุณอยากให้เขาอยู่ต่อคุณก็ต้องกลับมาพิจารณาว่า เขาควรได้เงินเดือนมีรายได้เท่านี้ไหมเขาควรมีสวัสดิการอะไรไหมนะครับอันนี้ต้องบอกว่า ถ้าคุณคาดหวังว่าคนทำงานดีจะอยู่กับคุณต่อไปโดยที่ไม่ให้ตอบแทนอะไรตามสมควรนะ เขาจะไปในสิ่งที่สมควรนะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะเขามีทางไปที่ดีกว่านะดังนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสผิดหวังนะถ้าคิดจะเหนี่ยวรั้งหรือ หาลูกทีมหรือเอาลูกน้องคนเดิมทำงานกับเราเนี่ยโดยที่เขามีช่องทางที่เติบโตได้ดีกว่าเช่นมีสวัสดิการดีกว่ามีเงินเดือนดีกว่ามีรายได้ดีกว่าเนี่ยถ้าคุณไม่สามารถให้อะไรที่เหนือกว่าได้อย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยมีแนวโน้มว่าคนที่อยู่ภายใต้การปกครองเนี่ยจะ แยกจากคุณไปนะครับคุณผิดหวังกับการรั้งตัวหรือขอเข้ามาร่วมทีมก็ได้นะครับเพราะว่าอันนี้ต้องเข้าใจเนาะเพราะว่าเขาก็มีช่องทางที่ดีกว่าในการเติบโตก้าวหน้านะครับส่วนเรื่องของการเงินนะเดือนนี้ อันนี้วัดดวงนะวัดดวงว่าถ้าคุณมี บุญดีเนี่ยการเสี่ยงโชคของคุณเนี่ยจะได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับลองไป ขอนะครับขอโชคลาภดูก็ได้สำหรับคนเชื่อนะครับอาจจะได้โชคลาภนะฮะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ บ้านที่อยู่อาศัยนะฮะถ้าได้โชคลาภจากบางคนนะอาจจะได้จากเลขที่บ้านนะครับหรือเลขที่บ้านญาติก็ได้นะครับแต่ขณะเดียวกันถ้า ใครที่อาจจะยัง กรรมบุญไม่ถึงนะครับ เดือนนี้ถ้าใครทุ่มเทกับการเสี่ยงโชคแบบหวังผลมากเกินไปหวังกำไรมากเกินไป เช่น เสี่ยงโชค100หวัง 10,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีโอกาสที่จะผิดหวังสูงนะครับเดือนนี้ไม่ควรทำอะไรบุ่มบ่ามนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนหรือการเสี่ยงโชคนะครับแต่มันจะมีอยู่นิดนึงอ่ะคือมันมีไพ่ที่แบบ บวกกับลบไปเลยนะถ้าคนมีกรรมดีสะท้อนพลังดีๆเนี่ยคุณก็จะมีโชคนะแต่ถ้าใครที่พื้นดวงไม่ดีหรือทำกรรมไม่ดีไว้เนี่ยผิดหวังแน่นอนนะครับฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าผมทายในทางสายกลางแล้วกันว่าขอให้ชาวตุลเนี่ยเสี่ยงโชคแต่พอดีนะครับเงินทองการลงทุนอะไรถ้าเป็นที่เรามั่นใจปลอดภัยลงทุนแล้วได้กำไรค้าขายแล้วได้กำไรอะไรที่เราคุ้นเคยเนี่ยก็ทำไปก่อนอย่าเสี่ยงทำในสิ่งที่เหมือนว่าจะมีผลประโยชน์ดีผลตอบแทนดีแต่เรายังไม่มีองค์ความรู้ดีพอยังไม่มีความชำนาญดีพออันนี้ก็ขอให้ผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่าคุณมีไพ่สามดาบนะชาวตุลมีโอกาสสูงที่จะผิดหวังกับเรื่องเสี่ยงโชคหรือการลงทุนที่ เราฟังคนอื่นพูดเหมือนมันดีเหมือนมันมีกำไรแต่เราไปทำเองมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็เป็น คำแนะนำสำหรับช่องmadutarotที่ทายไพ่ในเดือนพฤศจิกายนนี้ให้กับชาวตุลนะครับถ้าชอบฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ